The Auns ได้กลับมาสู่วงการแล้วนะฮะ กินซูชิ คำเป้งกันนะครับผมคือใหญ่เหมือนกันฮะและมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ว่าผมชอบกินมากกว่าซูชิก็คือจะของแท้ของปลอมนี่ไม่สนอ่ะเราไปดูกันนะครับผมไป กราบสวัสดีครับนี่เจอช่อง The Auns นะครับผมบูสกบุกบุกบาเดสกบตูสกบุกเดกบาเด
Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames don't rip it up, you just gotta hand me the rock. Take
ครับก็วันนี้จากที่ห่างหายกันเป็นเนิ่นนานนะครับผมก็ The Auns ได้กลับมาสู่วงการแล้วนะฮะก็คือวันนี้มาร้านซูชิอีกแล้วนะครับผมก็ก่อนหน้านี้เราทำคลิปซูชิคำโตๆไปนะฮะแล้วก็วันนี้เราจะมากินซูชิคำเป้งกันนะครับผมคือใหญ่เหมือนกันฮะคือผมเป็นคนที่ว่าชอบกินซูชิอยู่แล้วแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ว่าผมชอบกินมากกว่าซูชิก็คือ แซลมอนนะฮะโอ้โหจะจริงจะปลอมจะของแท้ของปลอมนี่คือไม่สนอ่ะยังไงก็กินความที่ชอบอะไรมันดิบๆร้านนี้เขามีซูชิขายแต่เมนูแนะนำของเขาเป็นแซลมอนไม่ต้องรอช้าเราไปดูที่ร้านดีกว่านะว่ามันมีเมนูอะไรบ้างคือแบบอยากกินมากอ่ะเราไปดูกันนะครับผมไป
คำเป้งสวัสดีครับลูกค้ารับสั่งด้านในตู้ได้เลยนะครับ
นี่ราคายังไงบ้างฮะ
ราคาเหรอที่ร้านมันจะมีหลายราคาครับ
ตามนี้เลยปะ เอาอะไรราคาให้พี่ดูตามนี้ได้เลยใช่ไหมที่ป้าย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคฮะ
ราคาจะเป็นตามป้ายเลยครับ
ได้ครับ
ที่จะเริ่มต้นที่10 บาท
เอาถาดดิ เรามาเน้นแซลมอนไงอยากกินแซลมอน
ใช่
แล้วแบบนี้มีอีกไหมฮะ
เอาแบบนี้ออเดอร์เพิ่มได้ค่ะ
เอาเดี๋ยวเพิ่มได้เอาอีกชิ้นหนึ่งแล้วกันฮะ
ได้
นี่จำได้ป่ะเหมือนร้านซูชิร้านที่แล้วอะที่ว่าเนื้ออันนี้คือเนื้ออะไรนะฮะนี่
ใช่ อันนี้จะเป็นเนื้อวากิวค่ะ
เนื้อป่ะเนื้อวากิว
ใช
อะเดเนื้อวากิว
่
ใส่กินอะไร กินไร
หอยหยิบเองเหรอ
เอาหยิบเองนี่หยิบอันนี้เอานี่ นี่ ว้าว ใส่มีไข่ยังไงตามราคาบนนี้เลยนะฮะ SML มาร้านนี้คือถ้าพูดข้ามตู้เสียงไม่ค่อยได้ยินเราต้องเปิดตู้คุยกันฮะ ก็เปิดตู้ <laughs> เปิดตู้สักครั้ง <laughs> เอาซาชิมิไซส์ L 1ฮะ แซลมอนนี่คือเอามาจากไหนฮะแซลมอนแท้หรือว่าแซลมอน
เป็นแซลมอนนอร์เวย์ครับ
แท้จากนอร์เวย์นะฮะร้านเปิดเวลาเท่าไหร่นะฮะ
เปิด9 โมงเช้า จะปิดประมาณ3 ทุ่ม
ก็มาได้นะครับผมที่คุรุนะครับผมอยู่ใกล้ๆกับแว่นท็อปเจริญฝั่งนี้นู่นฮะ ยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
11 รายการ
มี
มีม่อนบาลา1บาลาอิคุระ3คำเต้าหู้สาหร่าย1คำ เนื้อวากิว2คำ ไข่ปลา1กระปุก เกี๊ยวชีส2กล่อง ซาซิมิไซส์ L 1ถาดครับ
รวมเป็น
ลูกค้าได้7แต้มนะครับ10แต้มแรกคุณลูกค้าจะได้ส่วนลด50 บาท
50
20 แต้มคุณลูกค้าจะได้ซาซิมิไซส์ S 1ค่ะครับ30 แต้มลูกค้าจะได้ซาซิมิไซส์ L 1ค่ะ
โอเคครับผมมีการเก็บแต้มด้วยนะโอเคครับผมซูชิ คำเป้งนะครับผม search ได้ใน Facebook อย่าลืมฝากติดตามเพจเขาด้วยนะครับผมนี่ข้างล่างนี้นะฮะ <laughs> ผม ก็เราได้ของมาแล้วใช่ไหมฮะไม่ เนื่องจากที่กินแม่อำนวยนะครับผมเราจะไปกินที่บ้านนะครับผมตามไปดูกันได้เลยฮะ เอาประเดิมเลยแล้วกันเอาเปิดนะครับผมที่ซอยชูอยู่นะ3 2 1เอาเลยครับไม่ใส่หมวกแล้วเอาจริงๆคืออร่อยอ่ะอร่อยมากเกี๊ยวอะไรนะ
เกี๊ยวซาชีส
ฉันหิว หิวได้หรือไง
ครับผมก็มาถึงเมนูซาชิมินะฮะสุดท้ายนะผมจะทำในสิ่งที่ผมยังไม่เคยทำในชีวิตนี้ก็คือกินเนื้อแซลมอนก้อนใหญ่นะฮะใช้มือเล็กกันนะ handmade ครับผมจะปิดคลิปด้วยนี่แหละ <laughs> สุดท้ายแล้ว นี่นะครับได้แล้ว นี่ฟินชิบหาย ใครชอบคลิปแบบนี้กดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกด sub นะครับผมและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง The Auns นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมกับเนื้อแซลมอนนะฮะ
Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock.